กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับ ผมว่าที่ร้อยตรีวงศ์สยาม เพ็งพานิชภักดีครับ สมาชิกวุฒิสภา กราบขอบคุณท่านประธานผ่านไปยัง กรรมาธิการ แรงงานวุฒิสภา ที่ได้จัดทำรายงานการจัดการแรงงานต่างด้าวถึงแม้ว่า จะรวบรวมเพียงสี่สัญชาติ รอบ ประเทศไทยเรา ก็เป็นเรื่องจริงครับแล้วก็สนับสนุน ท่านประธานกรรมาธิการท่านประธานอนุกรรมาธิการ ประเด็นสำคัญ สมาชิกวุฒิสภาเราได้พูดแล้วหลายท่าน นะครับก็สะท้อนปัญหา แต่ประเด็นปัญหาจริงๆนะครับของคนต่างจังหวัดคนต่างอำเภอ ที่ได้เข้ามาทำงานในกรุงเทพแล้ว นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย นะครับ ก็กลับบ้าน ก่อนเวลาก่อนกำหนดนะครับ เช่น ค่าแรงไม่ตรงตามกำหนด เช่น มีคนเขาเรียกว่าเอาซอร์สเนี่ยภาษาสมัยใหม่เขาบอกว่ามีบริษัท ไปจ้างคนมาทำ แล้วก็รับเงินไปแล้ว แล้วก็ไม่ยอมไปจ่าย ก็ทำให้แรงงานเหล่านั้นกลับบ้านแล้วก็ไม่อยากกลับมาทำงานในกรุงเทพ นี่คือปัญหาครับ เราอยากทำงานครับพี่น้องต่างจังหวัดอยากทำงานอยากมีงานทำ แต่มาโดนแล้วสองสามครั้งก็ไม่อยากมาแล้วครับ และประเด็นทุกวันนี้ บริษัทห้างร้าน ที่อยากจะได้แรงงานเข้ามาทำในกรุงเทพมหานครในเมืองใหญ่เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะแจ้งไปยัง นายหน้าค้าแรงงาน ก็เป็นที่มาของแรงงานผิดกฎหมาย วันนี้ถึงเวลาแล้วครับเราต้องแก้ที่สาเหตุของปัญหา เช่นโรงงานที่ใช้ชาวต่างด้าวเป็นพันๆคนเนี่ย ควรจะไปอยู่ที่ชายแดนครับ แล้วก็ส่งเสริมเรื่องภาษีเรื่องค่าขนส่ง ให้เขาได้ประโยชน์ครับเขาจะได้ไม่ต้องเข้ามาในกรุงเทพมหานคร ท่านไปดูครับ หลายๆที่เป็น ใหญ่กว่าเป็นตำบลตำบลของคนต่างจังหวัดครับในกรุงเทพมหานครเนี่ยครับ ตึกสามชั้นสี่ชั้นเต็มด้วยคนต่างด้าวครับ อย่างที่ท่านอาจารย์ถวิลบอกครับถ้าท่านลงไปตรวจดูสักสองอาทิตย์นะครับ ผมเชื่อว่า เปิดไม่ได้ครับ ปัญหาเหล่านี้ครับเป็นมาเป็นปัญหาสามสิบปีสี่สิบปี เกินยี่สิบปีมีหลายท่านบอกว่าปัญหาซ้ำซาก เกินยี่สิบปีแล้วเนี่ย ควรจะต้องมาคิดใหม่ ทำใหม่จัดโซนใหม่ นะครับ ในเรื่องของตึกรามบ้านช่อง นะครับที่ใช้แรงงาน ก็ควรจะมีกำหนดครับสัดส่วน คนไทยกี่เปอร์เซ็นต์ คนต่างด้าวกี่เปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมฟังท่านอาจารย์ถวิลแล้วผมเศร้าครับ เราต้องมาให้ผู้รับเหมาคนต่างชาติมาเป็นผู้รับเหมาแล้ว ไม่ผ่านคนไทยแล้ว มันน่าเศร้าครับ เพราะว่าคนที่มาจากต่างจังหวัดมาอยู่ในกรุงเทพก็ต้องมาเช่าบ้านอยู่ แล้วเขาจะอยู่ยังไงเป็นเดือนเดือนปีๆครับพี่น้องเขามีต่างจังหวัด บริษัทห้างร้านก็ไม่อยากจ้างคนไทย เพราะคนไทยเป็นสังคมระบบอุปถัมภ์ อยู่กันอย่างญาติพี่น้อง งานศพงานบวชงานแต่งต้องกลับต้องไปให้เห็นหน้ากัน ไม่มาก็ไม่ได้ แล้วจัดงานศพทีเจ็ดวัน มันเป็นเรื่องจริงครับ เพราะฉะนั้นการอยู่แบบสังคมไทยเนี่ยนะครับ บริษัทห้างร้านต่างๆก็ควรจะรู้ นะครับไม่ใช่แต่เอาแต่ประโยชน์ส่วนตนอย่างเดียว เพราะฉะนั้นก็อยากจะเป็นข้อสังเกต ให้ทางกรรมาธิการเนี่ยว่า สัดส่วนที่คนไทยจะทำงานในบริษัทนี้มีสัดส่วนเท่าไหร่ ไม่ใช่เข้าไปทั้ง บริษัทเลยมีแต่คนต่างด้าวล้วนๆเลย อย่างนี้มันใช้ได้เหรอ หลายบริษัทท่านไปดูนะครับมันเป็นข้อเท็จจริง แล้ววันนี้ก็สั่งตรง ไม่ผ่าน ผมสนิทกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่แม่สอดนะครับ คนไทยจริงๆอยู่สักห้าหกหมื่นคนคนต่างด้าวเป็นแสนคน นะครับทำไมผมบอกว่าเอ๊ะทำไมข้าราชการขออนุญาตเอ่ย อยากจะไปอยู่แม่สอดกันจังเลย เฉพาะแรงงานที่อยู่ในแม่สอดวนกันไปวนกันมาที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย ประมาณแสนคน เดือนละสามร้อยบาทแสนคนเป็นเงินเท่าไหร่ครับ ปีหนึ่งเป็นเงินเท่าไหร่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้มันถูกต้อง เห็นด้วยครับที่จะมีที่เห็นในรายงานนะที่เขียนไว้เก็บปลายปีสามร้อยสี่ร้อยบาท ผมอ่านแวบๆใน เห็นด้วยให้เก็บทุกเดือนครับ เขาจะได้ไม่ต้องไปจ่ายสวยครับ วันนี้ไม่มีบัตรให้เขาอ้างว่าถ้ามีบัตรแล้วเขาจะเข้ากรุงเทพทันที ก็ให้มีบัตรเขาทำอยู่ในอำเภอนั้นนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เห็นมีบัตรชมพูมีบัตรอะไรก็ให้มันมีบัตรที่ทำอยู่ในอำเภอนั้นเช่นอำเภอแม่สอด แล้วเก็บภาษีคนละสามร้อยต่อเดือนวันนี้เขาเก็บคนละสามร้อยต่อเดือน แสนคนเป็นเงินเท่าไหร่ครับ คนถึงอยากไปอยู่แล้วก็มีหลายหน่วยงานผสมปนเปก็อยู่นั่นนะไอ้นี่ก็สามร้อยนะก็สามร้อยนะก็สามร้อย ผลประโยชน์ของชาติทั้งนั้นครับ ทำอย่างไรก็ได้ครับทำให้มันถูกกฎหมาย วันนี้พี่น้องผมดูใน ติ๊กต็อก ขออนุญาตประเทศข้างบ้านบอกถ้าเราออกมาทั้งหมดนะกรุงเทพมหานครไม่มีใครสร้าง ก็ใช่แหละครับเพราะมันไม่มีคนไทยเลยมีคนต่างชาติล้วนๆมันจะสร้างต่อได้ยังไงครับ แล้วเลิกสักที นะครับบริษัทเอาซอร์สเนี่ยบริษัทต้องทำเองครับคนงานเจ็ดแปดร้อยคนเนี่ยของคนไทยเนี่ย เพราะมันต้อง ประกันสังคม เพราะบริษัทจ้างก็ไม่อยากจะจ้างเพราะต้องจ่ายประกันสังคมไปจ้างเอาซอร์สมาให้บริหารจัดการ แล้วเสร็จแล้วคนงานทำงานสิบห้าวันไม่ได้ตังค์ ผมนึกบอกว่าวันนี้ผมก็เห็นด้วยบางส่วนกับรัฐบาลนะครับที่ทำให้ ใครอยากจะได้เงินเดือนสิบห้าวันออกทีสิบห้าวันออกที จริงๆแล้วเนี่ยข้าราชการไม่ต้องทำนะครับเพราะมันเข้าระบบอยู่แล้ว ท่านไปทำภาคเอกชนดีครับ เจ็ดวันออก บังคับเลยครับเจ็ดวันออกที นี่ปล่อยสิบห้าวันทำงานสิบห้าวันแล้วยื่นเรื่องอีกสิบห้าวันเป็นเดือนหนึ่ง ยังไม่ได้ตังค์เลยทำไปอีกสองสามวันถึงจะได้เงินบริษัทมาเบิกให้ นายหน้าขี้โกง หิ้วไปหมดเลย แล้วเสร็จแล้วพี่น้องคนไทยก็กลับต่างจังหวัด กลับมาไม่ได้ตังค์ก็ไม่อยากมาทำงานแล้วครับ ก็อยู่ต่างจังหวัดอยู่กันแบบไม่มีงานทำอย่างนั้นแหละ บริษัทห้างร้านต่างๆท่านก็แจ้งไปที่กรมแรงงานกรมแรงงานก็แจ้งไปที่กำนันผู้ใหญ่บ้าน บริษัทนี้ขาดงานฝีมือเท่านี้เท่านี้ผมเห็นมีเป็นช่วงๆเท่านั้นเองครับมันไม่ได้ทำต่อเนื่อง ถ้ามันทำต่อเนื่องนะบริษัทเป็นพันๆบริษัทผมว่าแรงงานเราไม่ขาดเลยครับ เพียงแต่ว่าเขามาแล้วเขาไม่ได้ตังค์ ผมอยู่อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยพี่น้องผมเข้ามาทำงานเนี่ย เป็นข้อเท็จจริงครับ ถ้าท่านประธานอนุกรรมาธิการอยากจะรู้ผมพามาได้ครับ เขาไม่อยากมากลับบ้านบวชหลาน แล้วก็ไม่มาแล้วครับเพราะไม่ได้ตังค์หาโอกาสไหนๆก็กลับบ้านแล้ว เราแก้ระบบของเราเองให้ได้ก่อน นะครับก่อนที่จะไปลดคนต่างชาติเข้ามานะครับก็อยากจะฝากท่านไว้เป็นข้อสังเกต นะครับว่าแก้ที่ต้นเหตุของปัญหา นะครับว่ารักษาผลประโยชน์พี่น้องคนไทยด้วยกัน กราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับ